อันนี้เข้าในแดนอะไรเอ่ย
อันดงชะนีไป
เขาบอก ดงชะนีบอก
เออมันบ่ได้ยินเสียงเลยเขาทำสมาธิ
เอ อดงชะนีแต่ชะนีแต่ชะนีกำลังตามหาผัวอยู่เดี๋ยวก็ได้ร้องผัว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 
เข้าความมานี่ร้อง
เออนี่ดงเจ้าป่าดงเจ้าป่าเด้อเจอสิงโต
ผัวผัว โอ้ดงเจ้าป่า ดงดงเจ้าป่าดงสิงโตอยู่ด้านหน้า ออกซ้ายไปนะครับ
ด้านเลี้ยวขวา
ดงเจ้าป่า
เออไม่มีรถไม่มีคนมากมีแต่เด็กแค่สี่คน
มีแต่เด็ก มีแต่เด็กมาสามสี่คนนี่
โอ้
เด็กชายสามเด็กหญิงหนึ่ง ก็ชดเชยช่วงวันเด็กจริงๆเนี่ยเขาไปนั่งรถไฟ เขา
รถไฟเขาให้ฟรีบ่
รถไฟก็ฟรีเหมือนกันนะครับวันเด็ก
แต่ไม่มีเสียงเครื่องบินด้วยวันนั้น
ใช่
วันเด็กวันเด็ก วันเด็กก็นั่งรถไฟฟรี
เข้าแดนเข้าแดนเจ้าป่าระวัง ระวังเจ้าป่าวิ่งตัดหน้ารถนะเด็กชายยงยุทธขับดีๆ
ไฟฟรีแต่ค่าเบียร์ไม่ฟรีเนาะ
<laughs> วันนั้นเด็กเป็นเด็กดี วันเด็กเด็กเขาไม่ดื่มเบียร์หรอกเป็นเด็กเขาเป็นเด็กดี
คุณครูสอนว่า
ชนจอกเขาก็ไม่ชนเพราะคุณครูบอกว่าห้ามชนจอกนะ
นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้สิงโตบ้างนี่สิงโต
คุณครู
สิงโตแอฟริกา
เสือเท่าเสือตอนที่เรามามาสิงเสือ
เขาเขียนไว้
ปกติมันจะ ช่วงมามันจะช่วงนั้นมันจะมีการแสดงของ
สิงโตแอฟริกา
เออ
เสือของอะไรให้
วันเด็ก
ตอนให้อาหารเสือ
เราไปมาจอด
เขาให้อาหาร
ในแดนเสือในแดนในแดนอันตรายก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลตลอดครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด
วันนี้เจ้าหน้าที่
ไม่น่ากังวลแต่อย่างใด
พักผ่อน
ด้านหน้าเป็นเสือเสือดาวหรือเสือลายเนี่ย
เสือโคร่งเสือโคร่ง
เป็นเสือโคร่ง
นี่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 อ้าวจอดได้จอดได้จอด้ได้
โอ เสือโคร่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตุ้ยไปให้อาหารเสือโคร่งสักหน่อย
บ่มีคนมาให้อาหาร
เออมันรอมันรอตุ้ยอยู่อ่าเดินมันเดิน
เดินงุ่นง่าน
โอ้โหถ้าเดินงุ่งงั่นแบบนี้นี่ต้องระมัดระวังนะ
อ้าวทายแน่ทายแน่
เดี๋ยว ไปเบิ่งเนี่ย
โอ้ยน่ะงุ่นง่านเลยนะ
มันบ่ค่อยได้เห็น
โอ้ยเขาเราว่าโอ้ย
ขนุมาสวนสัตว์
เดินไปเดินมาโชว์
มันเดินไปเดินมาหูชันหางชี้นี่ระวังนะ
ระวังเถอะหางสี่เจนี่
มันกลับไปกลับมาเนี่ยเนี่ยมันต้องการมันก็ต้องการอยากจะออกไป สู่นอกบริเวณของเขาเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขายังอยู่ในบริเวณอยู่ในอาณาเขตของเขา นะดู
ซูมเขาที่ละสิ
ก็หลายพันนี่เด้
ดู
ซูมเขาเลยครับ
ดูเขา
เอานิ้วซูม
พันธุ์อินเดียเหลืองงามเด้กินคัก
เดี๋ยว
นี่ตุ๋ยแรงเข้าไปเบิ้ง แรงสู่น้ำมันบอ
เขามันก็ต้องการอาหารมันต้องการอาหารเสือเหมือนกันแล้ว
อืม
แต่ถ้า
เป็นอาหาร
ด้านร้องร้องแต่หากต้องการอาหารเสือใช่ไหมลูก เดี๋ยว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 เด็กชายตุ้ยเอาไปให้
เอาเด็กชายตุ้ยไปป้อน คนร้องไห้เสือร้องไห้
ในโซนที่อยู่ของ คาบิบาร่า นอนอาบแดดเย็นใจเลยนะครับคาบิบาร่าที่รักดู
มีหงอนแดง
ดูวิถีชีวิตครับดูวิถีชีวิตให้เห็นชัดๆเลยนะครับวิถีชีวิตของไก่แจ้
มีไข่ด้วยนะอยู่แถว
แล้วก็ นกยูง นกยูงคาสโนวา
นกยูงลายแทน
ห่าน โอ้ดูวิถีชีวิตเขาครับ
นี่น่ะนกยูงกลาง
โอ้โหกลางปีกกลางหาง
แพ
โชว์เลยแหละ โชว์
อุ้ยเสือโคร่งอินโดจีน
ขณะนี้มาที่โซนเสือโคร่งอินโดจีน เสือโคร่งอินโดจีนเนี่ยเขาก็จะมีคู่ของเขาอยู่ ดูเวลาเดินนี่เดิน
อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ว่ะ
เดินแบบ
ตัวนอนแอ้งแม่งตัวแม่ตัวแม่
แบบมั่นใจ ตัวเมียนอนอยู่นั่น
อันนี้
ที่เดินไปทางโน้นตัวผู้ มันต้องการอยากจะออกเที่ยว
<laughs> รู้ใจไปหมดเลยท่านมีประสบการณ์
ตัวเมียกินอิ่มแล้วนอนอย่างเดียว
มันบอกว่ามันจะ
นะคะ
ดู
ขอเวลาไป
ผู้บรรยาย
มันบอกว่า
ผู้บรรยายมี
ตัวผู้ก็เดินวนไปวนมาเขาอยากจะออกไปเที่ยวบ้างแต่ตัวเมียนี่นอน นอนแล้วก็คางห้าม ห้ามห้ามออกไปข้างนอก
ไปเดินต่อ
พอได้